สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปิดกุญแจรถ เอ็น แม็กซ์ นะครับ พอดีลืมรีโมท ก่อนอื่นเราต้องกดตรงนี้แช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้ เพื่อให้ไฟกระพริบนะครับ สามครั้ง หนึ่ง แล้วก็ปล่อยแล้วก็กดใหม่ สอง แล้วก็กดอีกรอบนะครับ สามเนี่ย เห็นไฟแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็กดตาม เลขที่ทางร้านเขาให้มานะครับ อ่า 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 ทั้งหมดก็หกนะครับ แล้วแช่ไว้อย่างนี้แล้วเปิดได้เลยนะครับ กดลงไปอีกทีนึง อ่า เห็นไหม รถก็จะสตาร์ทติดแล้วนะครับ ทีนี้ลองสตาร์ทรถดูนะครับ อ่า ติดแล้วนะครับ อ่า ต้องเอาขาตั้งรถขึ้นด้วยนะครับ รหัสของรถจะมีทั้งหมดหกหลักด้วยกันนะครับ หลักๆก็คือกดแช่แล้วให้ไฟกระพริบตามรหัสของเรานะครับ ขอบคุณครับ